สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะวันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆไปบำรุงต้นพืชนะคะต้นพืชที่อยู่ในถุงชำหรือว่าอยู่ในกระถางนะคะสามารถใช้สูตรนี้ได้นะคะต้นทุนหลักหน่วยแต่ผลตอบแทนหลักล้านเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อตามไปดูกันเลยค่ะ วัสดุในการบำรุงต้นพืชของเราวันนี้ก็ไม่มากนะคะมีแค่สองตัวนะคะตัวแรกก็จะเป็น เครื่องดื่มชูกำลังนะคะในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี แล้วก็สารอาหารมากมายนะคะช่วยบำรุงต้นพืชของเรานะคะอีกตัวก็จะเป็นกะปิค่ะเพื่อนๆจะเป็นกะปิหยาบกะปิละเอียดยี่ห้อไหนได้หมดนะคะแล้วในกะปินี้ก็มีสารอาหารมากมายนะคะถ้าบำรุงต้นพืชต้นพืชก็จะงามนะคะเคยเจอไหมคะที่เวลาเขาตอนกิ่งต้นพืชแล้วเขาเอากะปิไปทาใช่แล้วค่ะมันเป็นตัวช่วยเร่งรากเลยค่ะตัวนี้ส่วน เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะสงสัยถามมาว่ายี่ห้อไหนครับ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะได้หมดทุกยี่ห้อค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่าสองลิตรนะคะในการทำครั้งนี้ กะปิเราก็จะใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่ไปเลยค่ะ อีกตัวก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะในเครื่องดื่มชูกำลังมีสารอาหารมากมายนะคะเราจะใช้แค่สองฝานะคะ ส่วนที่เหลือเราก็สามารถเก็บไว้ก็ใช้ครั้งต่อไปได้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะผสมหรือว่าทำในปริมาณที่เยอะกว่านี้นะคะควรละลายในกระป๋องแยกก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราไปละลายในกระแป๋งหรือว่า ภาชนะที่ใหญ่ๆนะคะจะลำบากแล้วก็จะละลายยากนะคะเราจะละลายแยกก่อนแล้วค่อยเทไปผสมกับน้ำนะคะแต่อันนี้ยายแมวทำไม่มากก็เลยใช้แค่แก้วเล็กๆได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆอยากทำน้อยก็ลดปริมาณได้เลยนะคะ บางคนจะถามมาว่าถ้าเราลดต้นพืชต้นเดียวควรใช้อัตราส่วนไหนลดหลั่นได้เลยค่ะจะลดมากน้อยแค่ไหนก็ตามสบายค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเราจะรดต้นพืชที่อยู่ในกระถางหรือถุงชำนะคะเพื่อนๆจำต้นส้มโอต้นนี้ได้ไหมคะต้นที่ยายแมวตอนแล้วก็นำมาชำในกระถางเห็นไหมคะ เขาก็ สดชื่นดีนะคะยายแมวได้ตัดกิ่งให้เขาเพื่อว่าน้ำเลี้ยงจะได้ไม่ต้องทำงานหนักไปเลี้ยงพวกกิ่งก้านที่หนักนะคะเดี๋ยวให้เขาแตกมาใหม่นะคะวันนี้ยายแมวก็จะมาบำรุงหรือระเบิดรากเขาด้วยสูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้ารากออกเยอะเขาก็สามารถหาอาหารได้ไวนะคะแล้วเขาก็จะแตกยอดแตกใบได้เยอะขึ้นนะคะ ลดรากไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชนะคะแล้วส่วนพวกที่อยู่ในถุงชำพวกนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะก็จะถามมากันบ่อยว่าถ้าอยู่ในถุงชำสามารถลดได้ไหมลดได้ค่ะต้นเล็กๆแบบนี้ก็ลดได้ค่ะเราก็ลดแค่ท่วมเขานะคะเดี๋ยวเขาก็ซึมออกลดไปเลยค่ะ มะกรูดที่เราชำไว้ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะหรือว่าต้นมะละกอที่เราเพาะเมล็ดแล้วชำไว้ลดได้หมดนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะสามารถลดได้ทั้งลงดินแล้วก็ในถุงชำหรือว่าในกระถางลดได้หมดนะคะช่วยให้รากเขาแตกไวแล้วก็ทำให้ไปหาอาหารได้เยอะนะคะแล้วพอโตปุ๊บเราก็สามารถนำลงดินได้ไวกว่าปกตินะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆลงทุนไม่กี่บาทนะคะแค่เครื่องดื่มชูกำลังสองฝาแล้วก็กะปิครึ่งช้อนโต๊ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะผลลัพธ์หลักล้านนะคะบอกให้เลยค่ะถ้าไม่เชื่อลองทำได้นะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะสำหรับการบำรุงต้นพืชนะคะแบบง่ายๆด้วยวิธีนี้หรือเรียกอีกอย่างก็คือการเร่งรากระเบิดรากของยายแมวนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือมีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวถ้าต้นส้มโอของเราแตกกิ่งแตกใบแตกยอดเยอะๆนะคะยายแมวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมค่ะว่าการบำรุงของยายแมวสุดยอดค่ะ